ตอนนี้ก็หลังจากที่เก็บกระเหาะใส่ถุงไปที่ร้อยพี่น้อง กะว่าชิเลาะไปหา โลละแรงต่อนะเพราะว่ามื้อนี้เราไม่ได้ถือโคมมาทุกคนเลย กะที่ได้เมื่อแต่เวทแน่มื้อนี้นะอาจจะค่ำๆจะนะกะที่ได้เกลเลาะเมื่อเลยนะ เดี๋ยวในเรื่องการติดตามไปเบิ่งกันเดี๋ยวอีกทุกคนเลยว่าชิมานจักโตนะมื้อนี้ ทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีอีกท่านที่ตามนะครับชมมื้อนี้ก็ยามแรงทุกคนเลย หลังจากที่พักผ่อนยาแล้วก็ว่าสิออกไปหาอยู่หากินอีกคือเก่า อ่ะในเลิกก็ติดตามรับชมไปเบิ่งเดทุกคนเลยว่าสิมาหรือบ่ ส่วนทีมงานก็ยังนอนอู้อยู่ได้
ยังไม่ได้ลุกนะ
<laughs> ตอนนี้ก็ถือว่าได้ออกไปแล้วทุกคนเลย ออกไปหาอยู่หากินอีกคือเก่า ส่วนทีมงานก็ยังทันออกยังนอนพักผ่อนอยู่ เดี๋ยว แยกย้ายเดี๋ยวไปนะยามแรงๆ ไปแถวโกกบกได้มันนี่ ย้ายแต่มันล่มทุกคนเลย ลมจะแห้งสักหน่อยนะ จากออกไปหารถแรงก็ลมแห้งได้ มาหอดป่านะ ลมอุกๆเลย โอ้โหว่าสิมานพี่ละดอทุกคนเลย เพราะว่าหากินยากได้มาป่านะนอกจากไปหาไรมองทุกคนเลย บนนกข้อซะทุกคนเลย นกข้อหรือไก่ป่านี่แหละ เพราะว่ามันหาซะแถว ป่ามะกบกนี่ เตอโกกบก ตอนนี้มาหอดป่ามะกบกทุกคน เดี๋ยวเราไปเบิ่งกระแตกันนั่งกินก่อน ว่าจีพอหรือบ่ ตอนนี้เรามาหอดป่ามังบกนะ ว่าเห็นแต่ป้อนกันในควัดทุกคนเลย เบียนกระโตมัน ตอนนี้เราก็จะได้โลกไปโตอีก ตอนนี้ก็เลาะมาไกลเติบทุกคน หอดอันกกป่ามะกะบกเลย แต่ว่าพี่พอเพื่อทุกคนเลย กระแตกระไนก็พี่เห็นเพราะว่ามันลมแห้งโพด ตอนนี้เฮามา หาเลาะยิงกระไนก็ทุกคนเลย โอ้โหโอ้โห อืมโปะครบตีนแล้ว ตอนนี้เรามาข้างในเลยทุกคนเลย บินเพื่อเพราะว่าลมมันแห้งโพด ตอนนี้ยามแรงทุกคน โอ้ตัวลมแห้งทุกคนเลย จะกี่พอพอเราไปนี่ก็ได้ ลมขนาดเลย ไปหาเลาะ ไปหาเลาะป่าทุกคน บางทีอาจจะมานะ จะกี่มานไปเลาะเพราะว่าลมมันแห้ง ตอนนี้เฮามาดงทุกคน ว่าแถวนี้มีพ่อหมูทุดเก่าอยู่ เก่ากับพี่เก่าไปเลยนะ ประมาณสี่ห้ามือนี่แหละสองสามมือทุกคนเลย แต่ว่ามันเป็นหมูน้อยเลยดุดแถวนี้นะ ตอนนี้เรามาไกลเติบทุกคน เห็นนกแล้ว จากนกพอแล้ว ตัวใหญ่เติบไป น่าจะเป็นนกหอจุก นอนนานนานนี่ทุกคนเลย ตอนนี้ออกมาหาทางทุกคนเลย หาทางก็จะได้เลาะไปทางทางนี่แหละ บนดงก็คือว้าวแหละทุกคนในช่วงนี้นะเห็บหลาย ว่าลมออกแล้วก็เห็บก็หลายได้ ลมหนาวนะ ตอนนี้เราจะได้ลัดลงไปติวเลย จะได้ลัดดงลงทุกคนเลย จะได้หาเลาะแถวไรดานพุ่นแหละ โอ้พอนกนะ นกตัวใหญ่นึกไปแล้ว เพราะว่า ไม่กาดยังแรงนะ เอามาหาดักเธอดงนี่เลยทุกคนเลย เพราะว่าเห็นนกน้อย ไปเป็นหมู่เลย ตอนนี้การเลาะมาไกลเติบทุกคนเลย เออยังพอไปอยู่ ก็จะได้เลาะไปต่ออีก ลุ้นต่อไปทุกคนเลย เราสิมานไปนะ อ๋อ เรามานี่มันเสียงนกเป้าฮ้องทุกคนเลย หานกเป้ากินไม้ เดี๋ยวเราไปเบิ่งก่อน นกเป้า วิจิลาโตทุกคนเลย นกกินไม้ทุกคนเลย ขนาดเลยไม้กกนี่นะ ยังรกอยู่ เดี๋ยวเราไปเบิ่งก่อน ว่ามันจะมีนกเป้ากินหรือเปล่า ตัวมันให้ยังรกอยู่ เสียงนกเป้าฮ้องอยู่ ก็คือจะกินไม่หลายไปเลยนะ ว่ามันกินแต่เว้นนี่มันอิ่มแล้ว ตอนนี้มาฮอดเตอร์กุ๊กให้ทุกคนเลย กานังเพิกกันกุ๊กมาให้นกกินนกเป้ากินมาให้นะ มากะ เอ็ดแอลไก่ทุกคนเลย แอลไก่คือก็เหาะทง เหาะอยู่ทางโหนี่ ถือว่าเอากะพอกเหาะแล้วนะ เดี๋ยวจะได้เอาไปเอาก็ทุกคนเลย ตกลงอยู่ในอยู่แล้วกันเนาะกระเหาะกะ น่าจะเป็นกระเหาะหรือผ่านนี่แหละโทงเฮาทุกคนเลย แลนไปแล้ว น่าจะเป็นไก่บางทีกะ ไก่พูนะ กระเหาะก็ตกลงเดี๋ยวเฮาไปเก็บก่อน เอาไปเก็บกระเหาะก็ทุกคนเลย กระเหาะกระตัวใหญ่เลย ตัวแม่ทุกคนเลย มันใหญ่เลยกระเหาะนะ เพราะว่าเขามีถุงยางนี่ทุกคนเลย ตอนนี้ก็หลังจากที่เก็บกระเหาะใส่ถุงไปที่ร้อยพี่น้อง กะว่าชิเลาะไปหา โลละแรงต่อนะเพราะว่ามื้อนี้เราไม่ได้ถือโคมมาทุกคนเลย กะสิได้มื้อแต่เวทแน่มื้อนี้นะอาจจะค่ำๆจะนะกะสิได้เกลเลาะมื้อเลยนะ เดี๋ยวในเรื่องการติดตามไปเบิ่งกันเดี๋ยวอีกทุกคนเลยว่าสิมาจักโตนะมื้อนี้ ตอนนี้กะสิได้เลาะไปต่ออีก ได้กระเหาะตัวนึงทุกคนเลย สิได้เลาะเกลๆมือบอดเลย เพราะว่าเราไม่ได้ถือโคมมากันเลย บางทีอาจจะ ได้ไปการเลยได้มันนี่นะ ความหวังทุกคนเลยจะคิดได้ไปหรือบ่ดอก ถ้าว่าลมแห้งนี่ก็บางทีก็อาจจะไม่ได้ไป เสียงแมงวางห้องทุกคนเลยยังคำ เริ่มสิคำละ เราก็จะได้เกลียวเลาะมือเลยนะ อ๋อบางทีอาจจะมานได้ทุกคนเลยยามแรงนะ ตอนนี้ก็ สิได้เลาะอ่อนเลาะมือทุกคนเลย เริ่มค่ำแล้วนะ เพื่อสิฮอดบ่อนนี่ก็คือสิมืด ถือว่าเฮาดมเก่าทุกคนเลย เดี๋ยวสิได้เลาะไปตามทางควายได้ปะนี่ น่าจะเป็นนอนหมูทุกคน ใหญ่แต่หมูก็แม่นหมูก็ใหญ่ทุกคนเลย ระดับสามเสาปลายพอ ย่างไปตามทางควายทุกคนดิ เพราะว่าหาเลาะเบิ่งไก่แถวนี้แหละบางทีอาจจะพอไก่นะ หาอาเอวไก่ลงเบิ่งทุกคนเลย บางทีอาจจะพอกระเหาะอีก ถือว่าแถวดงนี่ไม่มีกระเหาะทุกคนเลย ถือว่าแบบมัน ผลมันยาตกแต่หึงแล้วก็เลยแดดแล้วก็ กระเหาะมันมีอ้อแถวเลดานนะ ถือว่ามันหาอยู่แถวดงแล้วก็มีกงมาไม้ ถ้าว่ามีกงมาให้มันกินมาให้เลยโลเกๆมาบอกเลย เสียงนกฮ้องเลย อันนี้ นางเพิกปวดมันเลย ถือว่าแถวนี้นะมันเป็นป่าหน่อไม้ ป่าหน่อไม้ไรบางทีอาจจะมูมากินหน่อไม้นะ ป่านี้ ได้ยินเสียงนกกระโตงโคกห้องทุกคนเลย อยู่พวกปลายไม้พวกโคกป้อง เดี๋ยวจะได้ลงไปต่ออีก คำแล้วทุกคนเลย ไปแล้ว ตอนนี้มาฮอด ป่านไม่ไหลทุกคน อ๋อป่านไม่ไหลหลายอยู่ แต่ว่ามันเริ่มจะตายแล้วทุกคนเลย เดี๋ยวจะได้เลาะลงไปพูดเลย เลาะบ่อโหยนี่ลงพู เพราะว่าหมูมันหากินน้ำมัน ตอนนี้ก็อ้อมฮอดด่านแล้วทุกคนเลย เดี๋ยวจะได้ ลัดมือทางผู้เละหลังไว้ทำไม่ติ้ว จะได้เลาะมือแถวนั้นเลย เจอเขา คำแล้วทุกคนเลย เดี๋ยวจะได้เลาะมือกันมานี่ ตอนนี้เริ่มค่ำแล้วทุกคนเลย เลาะมากอะเคยอยู่มืดแล้วเลย เดี๋ยวจะได้เอาดงนี้ก่อน จะได้เกลียวมาเลยนะ บางทีอาจจะพอเนื้อทุกคนเลย ตอนนี้ต่ำนะ หมูบอลหมูควาย เดี๋ยวเพิ่งก่อน น่าจะเป็นหมูป่านะ ตอนนี้ก็เริ่มค่ำมาเลยทุกคนเลย เดี๋ยวจะได้เลาะมือก่อนมันนี้นะ โอ้ทุกคนเลย ไปละแรงก็ได้แต่กระเหาะตัวเดียวเท่านั้นโลด ก็ยังดีแต่ ได้ทุกคนเลย ถ้าพี่ได้นี่อาจจะได้กินต้มหน่อไม้อีกแล้วมันนี้ ตอนนี้ก็มาฮอดฮอตติวทุกคน จะได้หาอาบน้ำก่อน อาบน้ำแล้วก็จะได้เมื่อเลย ก็เลยหาอาบน้ำอยู่แถวโฮยนี่แล้วก็เมื่อนอน เมื่อบอดนะ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วทุกคนเลย ถือว่าค่อยก็ได้หาอาบน้ำเมื่อแต่ทางพี่แหละ ก็จะได้เมื่อบอดเลยตอนนี้ก็ได้ ค่ำเต็มละไม่ได้ถือโคบมา ถ้าว่าถือโคบมากอะค่อยก็จะได้การเลาะมือเลยนะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งกันเด้ทุกคน ว่าทีมงานเฮาสิมาหรือบ่ ในผ่านเพชรเพิ่น ตอนนี้ก็ย่างมือนำทางทุกคนเลย เมื่อฮอดก็ว่าสิหาหนึ่งข่าวถ้าทีมงานได้ ถ้าว่าทีมงานทันมากอะ ตอนนี้ก็เลาะมาแล้วทุกคนเลย อ่าขุดเราหลายเลยนะแถวทางนี่ ตัวห้องก็มีเลย เพราะว่าตัวเลยอยู่หกนะออกมาห้องเลยทุกคนเลย ขุดเราหลายแถวทางนี่นะ เดี๋ยวค่อยเทเลาะมือก่อน มาก็เคยอยู่ฮอตบอดแล้วทุกคนเลย เคยอยู่ฮอตบรรจูบนเช้าแล้ว ตอนนี้ก็มาฮอดบรรจูบนเช้าทุกคนเลย อ๋อ โอ้มือยางขนาดโลด ไปทั่วทีบทุกคนเลย ทีมงานเขาก็ทรมาอยู่ เดี๋ยวจะได้ไปหานึ่งข้าวก่อนมันนี่ ขำแล้วทุกคนเลย ตอนนี้ก็มาฮอดบรรยูบนเช้าทุกคนเลย มาได้บันนี้แต่ก็เหาะตัวนึงทุกคน พอได้อยู่ได้กินอยู่ไปละแรงกันนะ ก็เหาะกาตัวง่ายเลย เดี๋ยวถ้า มาเพชรเพิ่นมากเลยทุกคนเลยจังให้อยู่กินกะ เดี๋ยวจะได้หาจู้ไผ่นึ่งข้าวกันมันนี่ บางทีกับ อุ่นข้าวเย็นนะเพราะว่าข้าวห้องยังหลายทุกคนเลย ตอนนี้ก็มาฮอดมาอยู่บนเช้าทุกคนเลยพอดีมืด จิรอก็ห้องขนาดเลย ห้องแถวแค่บอนนี่แหละ เดี๋ยวรอทาทีมงานมากก่อนเพราะว่าข้าวนี่บางทีอาจจะได้กินข้าวเย็นเนาะทุกคนเลยเพราะว่าข้าวเฮามันเหลือหลายอยู่ ถ้าประเภทเพิ่นมาก่อนมานี่ ตอนนี้ในภาพไปชื่อเพิ่นมาใช่
มาหาลัดแรง
ได้ป่ะ
บ่ได้จริงก็เหาะกับพี่ถึก
เดี๋ยวแหละมีบานเนาะ
มาก็ยอมจำแจ้วค่อยไปกินได้หน่อไม้ได้
ในนั้นพ่อเพิ่นจะฉี่จะขี่เด้ คอยเจอย่อมได้คอยรอบมารอบนี้ได้
กี่ล้อเขาก็ยังมีคุด
ปลาชิวคอยกันไปหาเหมือนนี้นะ
มีแม่นในบ่เพชร บ่เพชรจะไปหาคุดกี่ล้อก้อย
ตอนนี้ทีมงานเขาก็มาฮอดทุกคนเลย เริ่มเพชรไปรอบแรกนะ
โอ้ยมีมัน
มีมาน
อืม
เอ็ดเพิ่นนี่กี่กิโล
จีจีรอกินก่อน
แม่คิดบ่ มีกิโลทุกคนเอ้ย
เยอะเข้าแล้ว
ทีมงานมาฮอดแล้วก็สิได้พาได้หาอยู่กินเนาะมันนี่ เฮ็ดได้เลยผักโคบ่
เออผักโคก็ได้
ผักโคก็เหาะทุกคนเลยมันนี้นะ
เก็บมาเยอะลาบผัดไม่มีผัก
หาจี้ก็เหาะก็ทุกคนเลย มีมีดอกไผ่
มืดแท้เพราะว่า
กี่มืดเลยได้ มืดนี่เลย คัก มืดคัก
มืดละคัก
คักแล้วก็มีเห็ด
โอ้ผู้ผู้มานเด้อเอ็ดกินเด้อมื้อนี้เด้อ
เออจะให้ผู้มาไม่กินก็ได้
เฮ้อเฮ้อผู้มานเอ็ดกินมื้อนี้ คอยมีมานคอยกินลูกไม้คอย ลูกไม้ต้มก็ย่างอยู่ หลายเขาเจอดิจิลอยเนาะอยู่บ้านที่เปิดเขาแต่ละคุดเนาะ
อืม ว้าวเลย ไปไปหาตาจิรอป่ะ <laughs>
<laughs> การกินแล้วมีเสม มีเสม
มีดนี่แหละแทงตุ๊บมาตุ๊บเอาโลด
มีเสียมจะซักจึกซักจึก
ง่ายเลย
ว่าเรามีแทงเสียหยะเลย
เนี่ยเพื่อนดิอันนี้แทงง่ายเลย
หายอยู่วะ มาป่ามาการจิรอเมื่อหาการอยู่บ้านพูดอจิรอ
เนาะ
เอ๊ะเมื่อหากินอยู่บ้านดีกว่าได้มากินจิรอใช่ไหม
โอ้ไฟไหม้ละเหาะอะไร มันก็ถูกนี่ กี่ก็หอกกันแล้วละทุกคนเลยเดี๋ยวจะได้มาว่าพักก่อนมัน พักโคเอา
หรือก็เป็นนูน คือน้ำตาลนี่ไม่ลือ
เยอะมันแล้วเนาะเหาะนี่กะ
หอกมันมั้
อืม
มีแต่แนวมันฮะ สิบเอ็ดสิบสอง หัวลมตอง หอมตอง
พักโคอมโพเลยเนาะ
เออได้หมด ขี้แกมันก็อ่อนแล้วว่าเฮ้ย
ส่วนหลายมีจะมาให้ได้มากินนะ
เอากงให้
อืม
อืม
ให้เลย อันนี้ก็ใกล้เลย
ไปฝึก ไปฝึกนั่นดีไม่ดีเนื้อเยอะก็เฮาได้นะ
อ้อ อ๋ออืมผ่านอืมอันก็เห็น
หอยมันนะ
อืมหมูก็เห่าได้
หมูก็เฮา
เออเห็นหอยหมูกับ
มันดูดบ่
บ่
กกนะกกแคมโฮยนั่นนะหมูกินอะไรมาให้ตัวนั้นเสร็จ เต็มอยู่อันทีมันก็กองพูนอยู่มาเลยเลยกกอันนี้กกอัน แคมเขาเอาแคมเซแคมเซนี่
อืมผ่านนั้นปะ
ฟ้าอันตัวทางยางเจ้าอันมักไปแล้ว แคมโฮยโลด แถวส่งแถวกกเปิดข้างๆนะ
อืม มันเคยมาดูตอนนั้น
บ่ส่งมาให้เป็นนั่นนะ กระพูนอยู่ เป็นมักเฟิกได้เสียเนาะ อูมัดท่านโอ้ย
อันนี้ก็ได้ยิ่ง พออยู่เนื้อนะ เบิ่งนะใกล้ๆเป็นนักกระห้าวได้
เออ
เห็นได้บ่มันสะได้
เฟิกอยู่หันคักละ นะกกแคมบอลนี่ก็เป็นแล้วมาให้นะ
เป็นแล้วบ่
กกต่ำๆไหม
เป็นละ
เลิงสลานอยู่
เลย
ทางลงด่านนี่เด้ หาสุขสายท่านเฮาเนาะถ้าได้สุขคัก
นกจุกพี่เลยได้เฮา
เออโซลายนกแนวนั้นแหละเฮามงนี้
ตอนนี้มาพักแล้วทุกคนเลยมาเสือน้ำหน่อยนึง เสือน้ำมาโค โคเฮอมันสมัดแล้วก็ เสือเกือบเป็นโง่ได้แบบนี้ ที่ได้ค้างขึ้น
จู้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 
ร้อยบาท ตอนนี้ก็โคก็โคก็เหาะทุกคนเลยเดี๋ยวมาตื่มน้ำก่อนแบบนี้เอาบ่
อ่า
บ่โคกับแม่นแล้วเสือน้ำนี่แกงเลย พดแล้วทุกคนเลย อ่าตัวพดคักอะไรโคก็เหาะนะทุกคน โอ้ออมโพนเลย มันสุกแล้วบ่ใส่ส้มบ่
ชิมชิมอยู่ ชิมก่อน จางเข้มตื้มเอาเลย เอากี่มือเท้าไว้ละนี่
แต่ละปั้นใหญ่เนาะ
อ๋อปันใหญ่อยู่แหล้ว วาดวาด หอมจ้ะ
หอมโพนมันบ่ ตอนนี้ก็ โคกหอกก็ชุกแล้วทุกคนเลยตักจะโชยไปทีบร้อยมามากินข้าวแรงมานี่ กินข้าวแรงกับทีมงานมานี่นะสองคน
มาทุกคนมา หาก็ได้ครับนึง
อืม
หาเยิงก่อน <laughs>
ยังรัดจะบริเคิร์ฟเลยได้นำเจกดู
อ่าตอนยังน้อยยังรัดได้ได้ยินเสียงตูได้ไปบุตรไม่รู้จักทางยังไปตามเสง กับเสงอัน
นะ
สไนเสงอันเขาตีกองก็เดี๋ยวบึ้มบึ้มบึ้มไปครึ่งทางปั๊บมูยาตีเสียข้า นาคามได้ไม่รู้จักทางเลย ไปนาคามยังละทงเสียงเสง โอ้โหฮะ หึ เอาคือมันมีบ้องเกิดบ้องไหม
ไม่ ตอนนี้ก็หลังจากที่ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มทุกคนเลย ก็ที่ได้พาเดี๋ยวหานอนพักผ่อนนะ บางทีก็พุ่นแหละอันดึกๆพุ่นถึงออกไปหาการกันทุกคนเลย บางทีก็เมยแล้วก็บางทีก็จะนอนเลยเพราะว่า มันก็อาจจะหนาวแน่จักหน่อย อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ค่อยกาที่ได้ขอจบลงเพลงที่นี้ขอขอบคุณกับใจที่ทุกคน ที่เข้ามาติดตามและก็รับชมเดี๋ยวคลิปหน้ามันโอหน้าพอได้ไหม